ใครบ้านบ้านมาดิใครอยู่บนบ้านน่ะ ใครอยู่บนบ้านครับลงมาครับห้ามขึ้นบ้านนะ
ไอ้เราดันเลยเราดันเลยดันเลยเปล่า
ไป
ไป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 
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะ ขวา
ความเร็ว
โอ้ขวาเยอะขวาเยอะเอ้ยซ้ายเยอะซ้ายเยอะ market เยอะ
จะลองเลยจะลองหมกเพียบ
แต่ว่ามึงจะพา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วใครมาช่วยหน่อยเข้ามาแล้ว
market
เลตลอง market หมกเพียบ
ตายหนึ่ง
ช่วยดันหน่อยโดนแล้วโดนแล้ว
เหี้ยผี
โอ้ยเหี้ย
ใครหลุดพี่ตั้มหลุดเหรอ
ไม่ได้หลุดไม่หลุด
เอาพี่ตั้มตายเหรอ
อยู่ตรงต้นไม้
ตายตาย
หยิบระเบิดผมปาเข้าไป
บวกสาม
ปาเข้าไป
ไอ้ดันไปข้ามแพงเลยดันไปข้ามแพงเลย โอ้ยเฮียพี่กูโคตรตุกเลยว่ะ ไอ้วิ่งนี้ไอ้กายวิ่งนั้นกายเสียเปรียบกาย ไอ้พี่ดันมากำแพงเลยดันมากำแพงเลย ลงลงลงกำแพงลงแล้วดันมาดันมาดันมาไอ้ดันมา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 ขอร้องเลยดันมากูมาถึงแล้ว
ดันไปดันไปดันไป
ดันมาดันมาดิโหกูอยู่คนเดียวอีกแล้ว ไอ้ไรเข้ามาดิเอ้าเย็ดแม่ไม่มีใครมาอีกเออ ตาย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 หมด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 โหไล่กูมาคนเดียวอีกเฮ้ย
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ไปไปไปไกลไปไปมาพี่ไกล ดันมาไกลดันมาไกลดันมา ไกลดันมาไกลดันมาไอ้ดันมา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 ขอร้องอ่ะดันมา
หลังบ้านหลังบ้าน
ไอ้ดันมาวะดันมาวะเร็วเร็ว ไอ้ดันมาดันมาช่วยเพื่อน เฮียเกือบตายเฮียเอ้ย
มองรถมองรถไอ้ตายมองรถ
เฮ้ยตายมาเลยเหรอตรงเนี้ยบ้านตายมาเลยเหรอ
ไป
โอ้ตรงบ้านไอ้ market บุกดิ market บุก market ดันหน่อย market ดันหน่อยมึงจะหัวกระจุกกันดิดันหน่อยขอร้องวะ ดันเลย market ดันเลย ไอ้ขากัน อันกันอันกันอัน โอ้ตายเลยเฮ้ย
ตาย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 ลักอัพแปลกๆแม่งโคตรโหดเลยสัตว์
ตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว